สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ปุ๊กได้เห็ดโคนมาค่ะ แต่ว่าจะทานทีเดียวไม่หมดนะคะ ปุ๊กจะมาบอกวิธีการถนอมเห็ดโคนให้เก็บไว้ทานได้ข้ามปีเลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เตรียมหม้อนะคะ หม้ออวนของปุ๊กนี่ก็ใช้มานานหลายรุ่นแล้วนะ <laughs> ตูดเลยออกดำหน่อยนะคะ ปุ๊กก็จะใส่เห็ดโคนของเรานะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะ ปุ๊กจะเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ แค่ประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องให้ท่วมมากนะ เพราะว่าในตัวเห็ดมีน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าปุ๊กนำเห็ดไปล้าง เอาดินออก ก็เลยจะมีน้ำอยู่ในตัวเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันเลยค่ะ ตั้งเตานะ แล้วก็เปิดแก๊ส ต้มให้เห็ดสุกเลยนะคะ พอเห็ดสุกเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นกันเลยค่ะตอนนี้เห็ดโคนของปุ๊กก็เดือดแล้วก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะดับแก๊สนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เห็ดโคนที่เราต้มไว้นะคะ ก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ในกระปุกค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระปุกนะคะ ก็ใช้เป็นถุงก็ได้นะคะ แต่ถุงนะคะ ปุ๊กขอแนะนำให้เป็นถุงแบบว่า ถ้าเป็นถุงใสแบบนี้นะคะ ถุงแกงใสแบบนี้มันจะไม่ทนความเย็นนะคะ มันจะแตกได้นะ ฉะนั้นนะคะ ปุ๊กขอแนะนำให้เป็นถุงแบบนี้นะคะ ถุงสีขุ่นอย่างนี้เขาจะทนความเย็นมากกว่านะคะ สามารถแช่ในช่องฟรีซได้นานนะ เอาละค่ะ และทีนี้ปุ๊กก็จะตักใส่กระปุกนะ ปุ๊กจะตักเอาไว้เป็นเฉพาะมื้อเลยค่ะ มื้อหนึ่งเราจะทานขนาดไหน ก็ตักตามที่เราจะทำต่อมื้อเลย เอาละ ปุ๊กก็จะแค่ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เยอะอยู่นะเนี่ยโลนึงนะคะ ซื้อมาโลนึงนะ พ่อปุ๊กก็คงไม่ได้แบ่งเยอะมากเนาะ กินกับพ่อเย็น2คน แบ่งทีเยอะเดี๋ยวจะทานไม่หมด ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะนำไปแช่ในช่องฟิตนะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาแข็งตัวนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะเก็บเห็ดโคนไว้ทานได้ข้ามปีเลยค่ะ ตอนนี้เห็ดโคนของเราก็แข็งตัวแล้วนะคะ อันนี้ปุ๊กแช่มาประมาณ1เดือนแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเวลาเราจะทานนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาละลายน้ำแข็งนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปปรุงอาหารทานได้ปกติเลยค่ะ นี่เป็นวิธีการถนอมเห็ดโคนแบบง่ายๆนะคะ นี่แค่นั้นหน่อย เหมือนแม่คะนิ้งเลย <laughs> นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าได้เห็ดโคนมาอยากถนอมเก็บไว้ทานนานๆก็ทำวิธีนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเปิดมากลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะ กลิ่นหอมของเห็ดเขามีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ